เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Sunset Coffee Roaster โรงคั่วกาแฟที่ใส่ใจทุกกระบวนการ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดกาแฟ การควบคุมคุณภาพการคั่ว ไปจนถึงการชิมกาแฟที่คั่วในระดับต่างๆ เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด ให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนในการคั่วกาแฟ ตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดคุณภาพสูง ไปจนถึงการควบคุมอุณหภูมิ และเวลาอย่างแม่นยำ เพื่อให้ได้รสชาติที่สมบูรณ์แบบทำไมต้องมีการคัดเลือกเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟมาจากหลากหลายแหล่งปลูก ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ เราจึงต้องคัดแยกเมล็ดที่สมบูรณ์และตรวจสอบความสดใหม่ของเมล็ดกาแฟก่อนเข้าสู่กระบวนการคั่ว การคั่วกาแฟสามารถแบ่งออกเป็น 3 ระดับหลักๆ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อรสชาติ คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม เราจึงต้องให้ความสำคัญในการคั่วกาแฟ เพื่อดึงรสชาติที่ดีที่สุด ใส่ใจทุกเมล็ด ตั้งใจทุกแก้ว เพราะกาแฟที่ดีเริ่มจากความพิถีพิถัน สนใจเมล็ดกาแฟคุณภาพในราคาส่ง สอบถามรายละเอียดและเรทราคาพิเศษได้เลย